น้ำแกงขนมจีน น้ำแกงเทค่ะ มาค่ะ กินกันหลาว ใส่น้ำแกงเยอะๆ กันเลยค่ะ ราดกันเลย น้ำแกงขนมจีนข้นๆ มาค่ะ ขนมจีน ไอ้นี่ลูกตอดอง ลูกตอดองนี่ของหรอย ลูกตอสดใส่กันปานนี้เลยค่ะ มิ้นได้แรงออก อันนี้ก็คือ ถั่วงอก ใส่กันปานนี้เลย ชามเดียวเท่าโคมเลยค่ะ <laughs> ผู้หญิงชอบกินเส้น ชอบกินเส้นขนมจีน ร้านขนมจีนเจ้าไหนนะ ถ้าผักถึงๆ นะ ได้แรงนี่ กินขนมจีนผักต้องถึงๆ ค่ะ ผักไม่ถึงไม่หรอย มาค่ะ กินกันหลาว ร้อยค่ะ อร่อย เดี๋ยวแรงออก <coughs> ซดน้ำลูกท้อดองให้เราค่ะ บูดบูด เปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ น้ำลูกท้อดอง ป้าปูกินยาแก้แพ้ไปแล้วคืน หลับลึก ตื่นขึ้นมาตาบวมเลย เรียกว่า ไม่ได้ทำคลิป พอดี สัญญาณเน็ตมันล่มมันค่ะ มันก็ฝนตกหนักเลย ถึงเสาไฟฟ้ามันล่ม ถึงทำให้สัญญาณเน็ตมันล่มไปกัน ถึงก็ไม่ได้ทำคลิปหรอกว่า พอถึงทำก็โหลดไม่ได้ก็เลยหยุดวันหนึ่ง แต่ว่า ไม่ลงคลิป แถวบ้านป้าปูถ้าไฟดับมันนะ ไม่ใช่ ถ้าฝนตกอะไฟจะดับบ่อยมาก ให้พอฝนตกสักนิด ไฟตกเลยล่ะ ไม่ตกก็ดับยาวเลย แล้วกว่าก็เลยได้พักผ่อนไปหนึ่งวัน <laughs> เวลาป้าปูอยู่เมืองไทยคลิปไม่ค่อยมากค่ะ เพราะส่วนมากป้าปูจะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปมาก ถ้าอยู่เมืองไทยอะนะ เพราะป้าปูต้องทำงานอื่นกันไง แต่ถ้าเวลาป้าปูไปบ้านแฟนนี่นะ ที่สวีเดนนั้นมันว่างไง ทำวันลงวันหนึ่ง เจ็ดแปดคลิป ออกไปถ่ายวิว ถ่ายดอกไม้ ถ่ายทะเล ถ่ายนู่น อยู่นี่ส่วนมากป้าปูใช้ชีวิตอยู่บ้านได้มากกว่า ทำงานในบ้าน แพ็คคงแพ็คของ ส่งของ ยอดมันปู